สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องนะครับผมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมรายการไหนนะครับสามารถสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ กติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมหมายเลขไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งใน อี พี นี้นะครับผมก็จะมีตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับว่าสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองค์นะครับผมก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการเลยนะครับผมและใน อี พี นี้นะครับผมก็พิเศษเหมือนเช่นเคยนะครับผมเปิดแบ่งปันตั้งแต่ราคาสามร้อยบาทนะครับผมไปจนถึงห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมราคาจะไม่เกินนี้เลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่หมายเลขที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นชุดกรรมการหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆในนี้ก็จะประกอบไปด้วยล็อกเก็ตนะครับแล้วก็จะเป็นนะครับ ขาโต๊ะหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขหนึ่งนี้นะครับผมชุดนี้นะครับผมสองรายการนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูกันก่อนเลยนะครับผม นี่นะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆเป็นล็อกเก็ตนะครับผม สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังจะเป็นหนุมานเชิญธงนะครับพี่ๆชุดนี้สี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ อีกองค์นึงนะครับผมที่อยู่ชุดเดียวกันนะครับก็จะเป็นนะครับขาโต๊ะหลังพระศิวลีนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับพี่ๆรายการแรกนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับอันนี้เป็นขาโต๊ะพระศิวลีนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่ หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับพี่ๆสวยงดงามนะครับผมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขสองนะครับอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆเป็นล็อกเก็ตนะครับผมกับขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับชุดนี้นะครับผมก็สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสองรายการนี้นะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับ ขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่ล็อกเก็ตกันก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขสองนะครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นพระปิดตากับพระนาคปกนะครับ นี่นะครับผมสองรายการสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับผม นี่นะครับพี่ๆสวยตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจหมายเลขไหนนะครับ สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่สองนะครับพี่ๆถูกใจองค์ไหนนะครับผมสนใจองค์ไหนนะครับจดเป็นหมายเลขแล้วก็ อี พี มาได้เลยนะครับพี่ๆเพื่อที่จะไม่ได้เป็นการสับสนกันนะครับถัดมาครับผมหมายเลขสามนะครับอันนี้นะครับจะเป็นกรรมการเหมือนกันนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยนะครับพิมพ์เล็กนะครับพี่ๆขุนแผนผงพายกุมารพิมพ์เล็กนะครับแล้วก็จะเป็นนะครับผมเอ่อขุนแผนผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่นะครับผม หลวงปู่ทิมนะครับผมผมมีแบ่งปันให้สองชุดนะครับก็จะมีชุดเมื่อกี้นะครับผมที่คู่กันกับล็อกเก็ตนะครับแล้วก็เป็นขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับอีกองค์ก็จะเป็นขุนแผนคู่กันนะครับผม ชุดนี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับผมราคาเท่ากันเลยนะครับผมถ้าหากท่านใดสนใจสองรายการนะครับผมก็มีราคาพิเศษนะครับผมพูดคุยกันได้นะครับ อันนี้เป็นขุนแผนพิมพ์เล็กนะครับผม นี่นะครับ อีกองค์นึงนะครับผมก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สนใจสองรายการนะครับผมพูดคุยราคากันได้นะครับ โทรมาก็ได้นะครับพี่เบอร์โทรนะครับมีเบอร์เดียวนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์นะครับ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หกนะครับผม ไลน์ แอดก็หนึ่ง เจ็ด สี่ โอ ไอ พี ที คิว เลยนะครับหรือว่าจะใช้เบอร์โทรผมเพิ่มไลน์มาก็ได้นะครับจะเป็นไลน์ส่วนตัวผมนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังนะครับผมเป็นปิดตาหนึ่งองค์นะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สามนะครับชุดนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขสี่แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นนะครับ เอ่อปิดตาปูเอี่ยมนะครับผมนี่นะครับเห็นพี่ๆถามมากันเยอะนะครับผมผมมีสององค์นี้นะครับ แต่แบ่งปันให้คู่กันนะครับผมคู่นี้นะครับพิเศษเลยนะครับผมเฉพาะ อี พี นี้ห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมนี่นะครับวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆจะเป็นเชือกพันแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นเนื้อผงคลุกลักนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขที่สี่นะครับผมสี่ร้อยเอ่อขออภัยด้วยนะครับผมสององค์นะครับห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผมสององค์ห้าร้อยนะครับ อีกองค์นึงนะครับผมก็สวยไม่แพ้กันนะครับผมแต่นะครับผมเปิดแบ่งปันให้คู่กันนะครับ อันนี้จะเนื้อออกเก่าๆหน่อยนะครับพี่ๆนี่นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม คู่นี้ห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สี่นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขห้านะครับพี่ๆจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมรายการนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับพระสมเด็จหมายเลขห้านี้นะครับผม นี่นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมนี่นะครับ หมายเลขที่ เอ่อห้านะครับพี่ๆเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นพระหลวงพ่อแดงนะครับผมหรือว่าพระครูยานวิราชนะครับหมายเลขหกนะครับผมองค์นี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแรกนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆนี่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสามร้อยห้าสิบนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ เอ่อหกนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขเจ็ดนะครับรายการนี้จะเป็นแบ่งปันให้คู่กันนะครับผมจะเป็นเหรียญในงานผูกพันธสีมานะครับผมก็จะมีสองเหรียญแบบนี้นะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมจับขอบนะครับด้านหลังจะเป็นหนุมานเชิญธงทั้งสององค์นะครับหมายเลขเจ็ดนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมคู่นี้นะครับ นี่ก็จะเป็นองค์แรกนะครับผมคู่นี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญนะครับหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาธาโรนะครับผมหนุมานเชิญธงนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆนี่นะครับผม อีกองค์นึงนะครับก็จะเป็นนะครับผมหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับผมก็นะครับแต่จะผิวจะคนละแบบกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับพี่ๆผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เป็นรายการหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมหนุมานเชิญธงนะครับ ปีสองห้าสองหนึ่งเหมือนกันนะครับพี่ๆสองเหรียญสี่ร้อยนะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่แปดแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผม พิมพ์พระรอดนะครับองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ สำหรับหลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอดองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นสมเด็จนะครับพี่ๆปกโพนะครับของหลวงพ่อนะอันนี้น่าจะหลวงพ่อ กวยนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขเก้านะครับนี่นะครับ ปกโพพ่อกวยนะครับผม ขาโต๊ะนะครับผมนี่นะครับ รายการที่เก้านะครับผม สี่ร้อย บาทนะครับพี่ๆด้านหลังจะมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับผม ถ้าได้สนใจนะครับผมก็สอบถามรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับ ถูกใจองค์ไหนสนใจองค์ไหนนะครับ ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมถัดมาหมายเลขสิบแล้วนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่สิบนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับผมวัดดอยแม่ปังนะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดนะครับผมสายหลวงปู่แหวนนะครับผมลองดูกันได้นะครับ นี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมพระครูวิมลคุณากรนะครับเหรียญนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ พระครูวิมลคุณากรนะครับผมหรือว่าหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านั่นเองนะครับผมจังหวัดชัยนาทนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมผิวด้านหลังนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ เป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นพระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนนะครับผมหมายเลขสิบสองนะครับ องค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับผงพระผงดวงเศรษฐีนะครับ หลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ดวงเศรษฐีเสาห้านะครับผม หลวงปู่หมุนนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมนะครับห้าร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบสามนะครับอันนี้จะเป็นเอ่อ พระเปิมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม องค์นี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระเปิมหมายเลขที่สิบสามนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม นี่นะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับผมเป็นเหรียญนะครับอยู่ในเลี่ยมสามห่วงแบบนี้นะครับผมองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับ หมายเลขที่สิบสี่นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อสุดนะครับ หรือว่าพระครูสมุทรธรรมสุนทรนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ พ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ปีสองศูนย์นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมรายการหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับผมถัดมาครับหมายเลขสิบห้าครับจะเป็นรายการปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับ เนื้อแช่น้ำมนต์นะครับพี่องค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับสำหรับปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์องค์นี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับเป็นพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขที่สิบห้านี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่แพ้วนะครับผมหมายเลขสิบหกนะครับองค์นี้ก็สามร้อยบาทนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับผมนี่นะครับสามร้อยบาทนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ หลวงปู่แพ้วปาวโรนะครับผม วัดรังหมันนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่แพ้วนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม หมายเลขที่สิบหกนะครับสามร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบเจ็ดนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ องค์นี้สามร้อยบาทนะครับพี่ๆปีสองสี่เก้าหกนะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับผมเหรียญองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ หมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับผมองค์นี้นะครับ สามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีปลายทางนะครับ นี่นะครับปีสองสี่เก้าหกนะครับพี่ๆ เหรียญองค์พระปฐมนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมหมายเลขสิบแปดนะครับสององค์นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมแล้วก็ หลวงพ่อรุ่งนะครับผมวัดท่ากระบือนะครับผมสองรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมจะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผม พระพุทธชินราชนะครับพี่ๆ เป็นองค์แรกนะครับในหมายเลขสิบแปดนะครับอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆเจ้าของเดิมแกเลี่ยมไว้นะครับ อีกองค์นึงนะครับผมก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะครับพี่ๆนี่นะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถ้าหากท่านใดดูไม่ทันนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมปีนะครับสองสี่แปดสี่นะครับจะเป็นเหรียญพ่อรุ่งนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญ ดวงเศรษฐีนะครับผมหลวงปู่ดูนะครับหรือว่าพระพรหมปัญโยวัดสระแกนะครับพี่ๆ นี่นะครับ เหรียญองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับหลวงปู่ดูนะครับหรือว่าพระพรหมปัญโยนะครับ ปีสองหนึ่งนะครับพี่ๆนี่นะครับ หลวงปู่ดูวัดสระแกนะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นเหรียญดวงเศรษฐีนะครับ หลวงปู่ดูนะครับผมหมายเลขที่ สิบเก้านะครับพี่ๆรายการถัดมาครับหมายเลขที่ยี่สิบนะครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับ อันนี้จะออกที่กาญจนบุรีนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับผม วัดเขาใหญ่นะครับผมอ๋อออกที่สุพรรณนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหลังยันสี่นะครับผมอายุวันนะสุขภละนะครับ นี่นะครับผมสุพรรณบุรีนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับแบ่งปันให้คู่กันนะครับห้าร้อยบาทนะครับ จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเหลือนะครับผมวัดธรรมมูลนะครับแล้วก็จะเป็น นาคปรกนะครับผมคุณแม่บุญเรือนนะครับสองรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผม นี่นะครับเป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นคุณแม่บุญเรือนนะครับ เป็นพระนาคปรกนะครับผมเป็นพระผงนาคปรกนะครับ นี่นะครับ รายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับผมก็ราคานี้นะครับผมส่งให้ฟรีนะครับ มีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนี้ห้าร้อยบาทนะครับผมสองรายการนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผมนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้ก็ห้าร้อยนะครับผม ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับผมเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมลงยานะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ผิวนะครับผมดูผิวกันได้นะครับผมเก่าๆนะครับ หลวงปู่ทิมลงยานะครับพี่ๆนี่นะครับ ด้านหลังนะครับผม ที่ระลึกฉลองอายุครบนะครับผมแปดรอบนะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองปีหนึ่งแปดนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับพี่ๆหมายเลขยี่สิบสามนะครับ รายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ สำหรับหลวงพ่ออีนะครับผมวัดสัตหีบนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ที่ระลึกนะครับผมปีสองสี่เจ็ดสามนะครับ หลวงพ่ออีนะครับผมหรือว่าพระอุปชาอีนั่นเองนะครับผม อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้ผิวก็สวยมากนะครับพี่ๆยิ่งอยู่ในเลี่ยมยิ่งสวยเลยนะครับผมถัดมาครับหมายเลขยี่สิบสี่นะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญพุทธคุณซ้อนนะครับ หรือว่าพุทธซ้อนนะครับผมหลวงพ่อทวดหลวงพ่อทิมนะครับผมวัดช้างให้นะครับรายการนี้สามร้อยบาทนะครับผม เหรียญพุทธซ้อนนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับผมนี่นะครับปีสองห้าศูนย์เก้านะครับผม วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับสามร้อยบาทนะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการหมายเลขที่ ยี่สิบสี่นะครับพี่ๆถัดมาครับผมจะเป็นเอ่อหมายเลขยี่สิบห้าแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้สามร้อยบาทนะครับผม นี่นะครับตรงปากอาจจะมีตำหนินิดนึงนะครับพี่ๆแต่สวยนะครับผมโดยรวมสภาพดีนะครับ สามร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับสำหรับนะครับผมพระฉลองนะครับพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมพระที่มีพิธีพุทธาภิเษกนะครับผมที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับผมในประเทศไทยนะครับ นี่นะครับ สามร้อย บาทนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขยี่สิบหกนะครับรายการนี้จะเป็นสมเด็จนะครับผมวัดระฆังนะครับผมฉลองอายุครบหนึ่งร้อยปีนะครับองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสมเด็จหนึ่งร้อยปีนะครับผมวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ด้านหลังนะครับพี่ๆนะครับจะเป็นโค้ดประทับไว้นะครับ ระฆังโฆสิตารามนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับถัดมาครับผมหมายเลขสุดท้ายนะครับหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะครับอันนี้จะเป็น สมเด็จเปลวเพลิงนะครับผมหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพี่ๆแล้วก็จะเป็นขาโต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะหลังยันอุนะครับผมสองรายการนี้นะครับผมพิเศษนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเฉพาะ อี พี นี้เลยนะครับ นี่นะครับผมอันนี้จะเป็นสมเด็จเปลวเพลิงหลวงพ่อพรหมนะครับ พิเศษแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ดูนะครับผมมีทองคำเปลวนะครับผมติดอยู่ที่ผิวด้วยนะครับสององค์ห้าร้อยนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับ นี่นะครับผม อันนี้เป็นองค์แรกนะครับผมในหมายเลขสุดท้ายนี้นะครับผม อีกองค์นึงนะครับก็จะเป็นขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆองค์นี้ก็ผิวสวยมากนะครับ นี่นะครับผมจะเป็นขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหลังยันอุนะครับ หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมสององค์ห้าร้อยบาทนะครับผม ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่าดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมสนใจหมายเลขไหนสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผมส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับพระทุกองค์ที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปก็จะตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้รับชมกันอยู่นี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ